มาดำนาค่ะ
ได้วันละเท่าไหร่ยังไงครับ
วันละ300ค่ะ โคตรสบายเลยจ้ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะไม่มีเงิน เราใช้ชีวิตแบบสมถะมาก100วันหนึ่งเราใช้ไม่หมดเลย ก็มีความสุขมาก มาดำนาค่ะ
ได้วันละเท่าไหร่ยังไงครับ
วันละ300ค่ะ
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
อ๋อ เอาไว้ให้ลูกสาวไปโรงเรียน แล้วก็หลาน
อ่า
แล้วก็เอาไว้ซื้อเวลาไม่มีแฟบ ไม่มีสบู่ ไม่มีอะไร แล้วก็เก็บไว้ซื้อ
แล้วทุกวันนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ
โคตรสบายเลยจ้ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะไม่มีเงิน เราใช้ชีวิตแบบสมถะมาก100วันหนึ่งเราใช้ไม่หมดเลย
อืมวันหนึ่งใช้อะไรบ้าง
แทบไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า ตอนเรามีเราจะแบบให้คนกินให้คนดื่ม ตลอดเนาะ พอเวลาเราตกมาทุกวันเนี้ยในเราอยู่ในฐานะแบบเนี้ย เขาก็เรียกเราไปดื่ม
อืม
เราแทบวันๆเราแทบจะไม่ได้จ่าย ก็ขอบคุณทุกคน เพื่อนๆทุกคน แล้วก็พี่ๆน้องๆที่มีใจให้กับเราด้วย อย่างเขาดำนาอย่างเงี้ยเขาเรียกเราก็มา เพราะเคยกินดื่มด้วยกันไงคะ
อืม แล้วปกติเนี่ยแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง
ก็ ถ้าไม่ไปเต้นหน้ารถแห่ก็ ไปหารับจ้าง บางทีเขาก็จ้างไปทำความสะอาดบ้านก็ไป บางทีเขาก็จ้างไปนั่งดิ้งเป็นเพื่อนเขาก็ไป แล้วแต่งานแต่เจ๊อ๋อไปหมด เจ๊อ๋อยิ่งกว่าเคอรี่ค่ะ
อย่างต่ำต้องค่าแรง
300
อ๋อ
แต่ถ้าไปนั่งดิ้งเป็นเพื่อนเนี่ยก็ได้ไม่ถึง300
อืม
ก็ได้ดื่มเหล้าแล้วน้ำมันเต็มถัง
อืม
แล้วก็เงินติดตัวอีก100-200ก็พอ อยู่มี100เดียวตอนนี้มีค่ามาก อยู่คนเดียวดีกว่าค่ะ การอยู่คนเดียวนี่เป็นอะไรที่แบบโคตรสบายเลย แล้วก็มีความสุขมาก แล้วก็ดูอยู่กับเพื่อน คิดถึงเพื่อนคนไหน คนไหนเรียกเราก็ไปดูลูกหลานเขาเติบโตโอ้โคตรมีความสุขเลยค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ